ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็พบกับผมภูในช่อง Ani-game วันนี้ก็เราจะมาเล่นเกม Douluo dalu สรรพยุทธวิทยาจารย์กันนะครับ วันนี้ก็มีตัวละครใหม่เข้ามานั่นคือโพไซซีนะครับ ซึ่งมันเข้ามาแบบเซอร์ไพรส์ ทุกคนไปสุ่มกันเลย ผมมีอยู่ 320 กว่าใบ อันนี้ก็เป็นกิจกรรมของมันนะ แพ็คเติมเงินก็ค่อนข้างคุ้มอยู่ โอ้ย เน็ตไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ นี่มาแล้ว อันนี้ก็จะแบบมีวงแหวนแสนปีเหมือนกันนะครับ ผมมี 350 ใบ ไป สุ่มกันเลย ใบที่หนึ่ง เฮ้ย มีเอฟเฟกต์แบบน้ำด้วย ของถังเฉินมันจะเป็นแบบรูปฝันนะ ก็สวยดีนะ ปึ๊บ มาละ เกลือเน้นๆ ไม่มีอะไรเลยผสม แบบเกลือแบบ เปิดแบบรวดเร็วก่อน สัก 50 ครั้ง พึบ โอ้โห ขออนุญาตข้าม ไอตัวช้าง ไม่มีตัวดีเท่าไหร่ มาแบบรวดเร็ว โอ้ เออาร์ตักใบยังไม่ออก เหมือนจะค่อนข้างเกลือนะครับเนี่ย ไม่รู้จะได้ไหม แบบยังไม่ถึงการันตีด้วย เราต้องใช้ 400 ในการการันตีนะทุกคน แต่ผมมีแค่ 350 โอ้ เชี่ย ใช้ดวงกับถังเฉินไปหมดแล้วแน่ๆเลย แล้วคือมันเป็นตัวที่ต้องใช้คู่กันด้วยไง เก็บก่อน หรือว่าเราอาจจะยังไม่ได้เก็บหรือเปล่า มันเลยแบบยังไม่ลืมใส่ตู้มา เป็นไปได้ เป็นไปได้ ผมก็พูดมั่วไปกันแหละ เฮ้ย จุ๊บ เกลือเน้นๆ มา ครั้งเนี้ย สุ่ม แบบ อันนี้มีแน่นอน เอเดดา การันตีกันทุกคน เกินไปมาก มาแล้ว โอ้โห ตัวเดียว และ เฮ้ย ปูพิษ โอ้โห บ้าจริง เกลือแบบเน้นๆ มาแล้วนะครับ เมื่อกี้ก็แบบไปรีมาครับ เผื่อแบบมันจะได้อะไรดีๆขึ้น มา ครั้งที่ 6 7 7 70 ลิ้นพัน ลิ้นพัน มา เกลือ เป้าหมายก็คือแบบ 300 ครั้งอยากได้โพไซซี แล้วก็วงแหวนสักอันหนึ่งอันก็พอแล้วครับ แต่ก็ถือว่าแบบค่อนข้างแบบ โอ้โห เกลือมาก โอ้โห ไม่ไหวละ แล้วผมให้ดูนี่ก่อนนะ อันนี้เป็น กระดูกเฉพาะนะครับ ให้ดูไว้ก่อน ให้ดูไว้ก่อน อันนี้อะไรวะ เฮ้ย อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ ของทางเฉิน อ๋อ สามารถเลือกของทางเฉินได้ด้วยเหรอ เฮ้ย แล้วเนี่ย ไม่มี สามารถเลือกแขนทางเฉินได้ด้วย เพิ่งรู้ทุกคน เพิ่งเห็นเหมือนกัน สำหรับคนที่แบบยังไม่ได้กระดูกแขนก็ คิดเอาแล้วกันนะ แต่เดี๋ยวทางเฉินก็รีรันกลับมาแหละ สักวันนะทุกคน น่าเศร้าจริงๆเฮ้ย เชี่ยมาแล้ว มาแล้ว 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 นี่ โอ้โห อย่างสวย มาแล้ว นี่เป็นแบรนด์ยุทธเทพสมุทร อู้ได้3ตัว ไอ้ชิบหาย บ้าไปแล้ว ค่อนข้างดวงดีเลย ถึงแม้อีกตัวหนึ่งมันจะเป็นหมาลมโง่ๆกับมังกรมึนโง่ๆก็เถอะ แต่มันก็เป็น SSR นะ เราสุ่มไปทั้งหมด 90 ครั้งได้นะ ควรปะไปอธิษฐานเทพสมุทรกัน นี่ อธิษฐานเทพสมุทรไม่ค่อยจะเท่เลย ไม่เหมือนปอใส่สีตู้ปอแบบตู้ปอแบบใหญ่ๆ มาละ อยากได้วงแหวนแสนปีนะทุกคน เพราะว่ายังไม่มี เฮ้ย ยังไม่มี ยังไม่มีครบ4อัน ก็ไปใส่ของถังเฉินก็ยังไม่ได้ ถ้าได้ปอสัก4ดาวก็จะดีมาก เราก็จะไม่ต้องเสียเวลาปั้น แต่โอ้เกลือว่ะทุกคน ตอนนี้ขอให้ได้องค์แหวนก็พอ มันเกลือแบบเบิ่มๆเลย สาดเกลือเข้ามา คือมันสาดเกลือเข้ามา ย้ำแผลสดด้วยเกลือสินะ โหดร้ายจริงๆเกมนี้ มากระดูกมาแล้ว มาทุกคน พูดถึงถังเฉินตอนนี้ของผมก็3ดาวแล้วนะ แต่ผมยังไม่มีเวลาหากระดูกเลย ช่วงนี้มันก็แบบใกล้สอบแล้ว และแบบก็มีวิชาที่ทุกคนแบบ จะแบบร้องไห้แบบแบบกะเอาตาย เอ้า เพิ่งเห็น ถังเฉิน เอ้ยไม่ใช่ ปอไซซีมาอีกตัวหนึ่ง ทุกคนเราอยากได้สิ่งที่เรียกว่าวงแหวนแสนปีมากกว่านะ ขอวงแหวนแสนปีได้ปะ ถ้าเป็นไปได้ ขอวงแหวนแสนปีนะ โอ้ ดวงดีจังวะ ชื่อว่าดวงดีไหมเนี่ย แล้วก็ดวงดีอยู่แหละ 2ตัวเนี่ย โอ้ย มาแล้ว อุ๊ย ใช่ชิบ 3ตัวอีกแล้ว ฉันไม่เหลือดวงไว้ในการเดาข้อสอบแล้วสินะ บ้าจริง ผมพูดเล่นนะครับ ผมพูดเล่น ควรอ่านหนังสือไปนะครับ อาอิน แม่ทั้งซาน โอ้ ได้3ตัว 2ดาวแดงเลยไหม5ดาวแดงเลยไหม ที่ทำไมมันบักเหมือนแบบตัวติดวะหรือมันเป็นอย่างนี้ตลอด แต่ไม่ได้ SSR ที่ใช้ได้เลยนะเอาจริงๆตอนนี้ เหลืออีกประมาณ150ครั้งมั้ง ขอรีตู้ก่อนนะครับ เดี๋ยวกลับมา แล้วนะครับทุกคนหลังจากที่เราสุ่มไป160ครั้ง เราก็จะเปิดต่อได้ปอบไปแล้ว3ตัว มันออกง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ แต่ว่าวงแหวนแสนปีของฉันเนี่ยมันเร็วมันไม่รักฉันเท่าไหร่ ครั้งที่แล้วเราก็ได้วงแหวนแสนปีไปตอน300แบบ เฉียดมากเอ้ย300ป่ะมันใกล้ๆ300แบบเฉียดแบบเฉียดเลยอ่ะ อีกนี้ก็จะกันทันทีแล้วสินะบ้ามากเลย นึกว่าต้องเสียเพิ่มละ มาต่อกันเลยนะครับ SSR ไม่มา อยากได้ แป๊บนึงนะขอเช็คแป๊บ เฮ้ยไม่ใช่ผิด ตรงไหนวะไม่ใช่ โอเคตรงนี้ หาก่อน ไม่มี ปีตรง เซิร์ฟของผมมันเป็นผมเข้ามาเล่นช้ากว่าคนอื่นประมาณครึ่งปีมั้ง ประมาณนั้นครับก็เลยแบบเติมนี้ก็เลยแบบยังไม่มีเอาปีตรงเข้ามาในตู้นี้นะแต่ว่ามาตู้ปีตรงมันมาแล้ว จูจูชิงฮะ เราไม่ได้ใช้ เดี๋ยวผมจะทำการเปิดกล่องสุ่ม3อันต่อเลยนะครับ แต่ตอนนี้อยากได้วงแหวนแสนปีมาก มาแล้วมาแล้วโอ้โหสีทองแล้วแสนปีเปล่าสีแสนปีเปล่า ปู่พิษ อีกแล้ว เราได้ปู่พิษมา2ตัวแล้วนะทุกคนมันเยอะเกินไปหรือเปล่า วงแหวนแสนปี คึบมาแล้วอ๋อ ฮึบ มีการหุบแบบไม่เห็นแสงด้วยตอนแรก มันบั๊กหรือเปล่าวะ เปิดแบบรวดเร็วเลยแล้วกัน โอ้โห มีแต่ตัวอ่อนๆทั้งนั้นเลย ถ้าแบบได้ R ก็อยากได้มังกร R มังกร R โคตรเก่งเลย5ดาวละ เพิ่ง5ดาวนะ โอ้โหเกลือเน้นๆไม่มีอะไรเลยอ่ะ โอ้โหเกลือแบบเกลือเลย มาแล้ว มาแล้ว เฮ้ย สีทอง ขอปิดตา ขอปิดตา แอบดู มันอาจจะเป็นวงแหวนแสนปีก็ได้ ปิดตา ฮึบ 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 ปูกระดูก โอเค ทำไมฉันไม่มีดวงกับวงแหวนแสนปีอะไรอย่างงี้เลย อ๋อ วงแหวนแสนปี ผมจะเอาให้ได้วงแหวนแสนปีนะ ถึงแม้จะเสียเพิ่มอีก50ก็เถอะ มันน่าจะได้นะ เกลือแบบ อ๋อ อีก40ครั้ง ถ้าไม่ได้ภายใน40ครั้งต้องเสียเพิ่ม โอ้ชีวิตคนเรา อะไรก็ได้มาเหอะ อ๋อ เกลือแบบเน้นๆเนื้อๆ อีก30ครั้ง ยาไม่ดูแล้ว โอ้โห เกลือมาก เปลี่ยนตู้ก่อน ปุ๊บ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  มา ขอแบบ มาแล้ว ลุ้นมาก ทำกันได้ลงคอ คือวงแหวนแสนปีมันจำเป็นมากเลยนะครับ สำหรับการใช้กับถังเฉิน ซึ่งผมมีแค่อันเดียวเอง คืออันสุดท้าย ขอดูก่อน เราต้องเสียเพิ่มไหม อ้วนไฟ บ้าจริง ไม่นะ ไม่ได้วงแหวนแสนปี ต้องเสียเพิ่มแล้วสินะ แบบนะครับ ขออนุญาต เราจะไปโชว์มั่ง เท่มากเลยอ่ะ โอเค เรียบร้อย เอาไปโชว์ก่อน เดี๋ยวเขาจะไม่รู้ว่าเรามี ขออนุญาต ขออนุญาต มาแล้ว นี่ เดินแบบเฟี้ยวๆ อ่ะ เรามาสุ่มไอ้พวกนี้กันก่อน เอาไว้ค่อยเลือกแล้วกัน ใช้งานเลย โอเค ได้แล้ว อย่างหนึ่ง โอเค เรียบร้อย มา สุ่มกัน อันนี้ก็จะมี ไม่มี อ๋อ ปีปิตงเหมือนเดิม มา ขอปิดตาดูนะ ตัวอะไรวะ ขอแอบดู อ๋อ รู้เลยอ่ะ เฮ้ย ปีปีตรงแบบ double เอ้ยไม่ใช่ปีปีตรงสิ จูจูชิงแบบ double อะตัวที่3จูจูชิงมาอีกทีนึงมา โอ้มาละศูนย์ โอ้ยเนาะ เกินคาดแต่ มันก็เกินคาดมากเลย5ดาว ตอนแรกแค่4ดาวก็ถือว่าคุ้มแล้วนะ เรามาดูปีปีกันก่อนปีปีอยู่ไหน แหล่แล้วกันน่าจะหาง่าย <sighs> ปูพิษแบบ 2ดาวแดง อันนี้ก็ว่าดีอยู่ ว่าแต่จูจูอยู่ไหนอ่ะจูจูอยู่นี่ ปับปับปับ ปับปับปับ3ดาวแดงโอ้โห4ดาวแล้วโอ้ แต่เราไม่ได้เยียนนะ เรามาดูการันตีก่อนว่า มันสำคัญมากเหมือนตัวต่อไปจะเป็นอุ้ย90ครั้งว่ะทุกคน เรามีแค่50ไปน่าจะครบนะเดี๋ยวก่อนมา400ก็400มา แบบเราแบบกดไปละ มันแบบสำคัญไงสำคัญสำหรับทางเชียนมาก ซึ่งแบบผมก็ยังถึงแม้จะยังทางเชียนผมยังไม่5ดาวได้ก็เถอะ โอ้โหเกลือเน้นๆ โอ้ my god เฮ้ย อะไรวะ อ๋อนึกว่ากูแหวนเทพทาน อ๋อ วงแหวนเทพทานของฉันมันไปไหน เฮ้ยมึงใส่วงแหวนเทพทานมาไหมเนี่ยฮัลโหล เฉย โอ้ เกลือมาก ไม่ได้วงแหวนเทพประทาน อีกครั้งหนึ่ง หลับตาหลับตาครั้งนี้เราหลับตากันเถอะทุกคน มาแล้ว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  มาแล้วมาแล้วมาแล้วดูเปิดค่อยเปิดปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ๊ย อีก 40 ครั้งเราจะได้วงแหวนเทพประธาน เดี๋ยว EP หน้าจะมาใหม่นะครับ สวัสดีครับผม